ที บี แอล ไทยแลนด์ ลีก บาสเกตบอลอาชีพ สามคูณสาม รายการใหญ่สุดในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองจาก ฟีบ้า ทรี บี แอล ไทยแลนด์ ลีก เตรียมระเบิดศึกบาสเกตบอลอาชีพ สามคูณสาม อย่างยิ่งใหญ่ ดึงนักบาสชั้นนำระดับโลกลงประชันฝีมือ พร้อมดึง BNK สี่สิบแปด เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับ ร่วมเปิดฤดูการแข่งขันในรูปแบบ sport entertainment ตั้งเป้า qualify สู่โอลิมปิกปารีสเกม ขอเชิญแฟนๆ บาสเกตบอลร่วมชมแบบใกล้ชิดติดขอบสนามฟรี หรือร่วมเชียร์ผ่านทางออนไลน์ได้ทาง เอ ไอ เอส Play สยามสปอร์ต ที บี แอล Thailand Facebook ที บี แอล Thailand YouTube ได้ทุกแมตช์หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที บี แอล Thailand ค่ะ
あの前回の会見でも答えたんですけど、あの単純に私あのタイがすごく好きで、あの格闘技やってたのキックボクシングとかも好きですし、まあ、あの人々のねあの笑顔も含めてすごい好きな国です。あ、ちなみにタイ料理も大好きです。
ก็จริงๆแล้วเหตุผลง่ายๆเลยค่ะก็คือท่านชอบเมืองไทยมากๆเลยค่ะก็คือท่านเองก็เล่นศิลปะการต่อสู้โดยเล่นต่อยมวยไทยด้วยนะคะแล้วก็ชอบรอยยิ้มของคนไทยแล้วก็ชอบอาหารไทยด้วยค่ะ
うん。あ、であとえスチャートさんとのご縁があったんで、でそのご縁で、まあ、タイであのスリーエックススリーっていうのをやれば、なタイ、タイはあのすごく強い国になるんじゃないかなっていう話になって、じゃあもう本気で取り組んでみようよっていう話になりました。
ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะพอดีเอ่อมีโอกาสรู้จักกับเอ่อคุณสุชาติอยู่เป็นเอ่อทุนเดิมอะนะคะก็เลยได้มีการคุยกันว่าถ้าเกิดว่ามีการนำเจ้า ทรี บี แอล หรือว่าสามเอ่อ สามคูณสาม ตรงนี้เนี่ยมาในประเทศไทยแล้วเนี่ยค่ะประเทศไทยเราน่าจะมีความแข็งแกร่งขึ้นในเรื่องของการแข่งขันตรงนี้อย่างแน่นอนค่ะก็เลยมีการพูดคุยกันอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมขึ้นมา
เมื่อลองคัดตัวมองอะไรแล้วเนี่ย มองว่าโอกาสนักกีฬาไทยที่จะไปโอลิมปิกเนี่ยมีมีมากไหมครับ
あのトライアウトしてですね、選抜でそのタイの選手がですね、オリンピックに行く確率、可能性はどれぐらいだと思われますか？
うん。うん。うん。まずあの、えーこのスリーエックススリーを取り巻く環境がすごくこのいちねん変わってきてます。あの東京オリンピックであの正式種目になって、でこのパリオリンピックも正式種目で、でこのパリに向けて世界中が一気に動き出したっていうのはこのいちねんなんですね。なので、えーと、まずオリンピック予選予選に出るのも、えー、上位のにじゅうごカ国なので、まずあのここに本当入ること、うん、あのこれをまず目指しますと。であとは、えー、これからどれだけの国際大会の経験を積めるか、あのそれにかかってると思いますと。
ก็ก่อนอื่นต้องขอเรียนให้ทราบว่านะคะในส่วนของการแข่งขันเอ่อเจ้า ทรี เอ็กซ์ ทรี ตรงนี้เนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปค่อนข้างมากเลยค่ะในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะเพราะว่ามีการบรรจุในส่วนของการแข่งขันนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการในการโอลิมปิกที่โตเกียวแล้วก็ที่ปารีสด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยทั่วโลกเองก็เริ่มหันมา จริงจังกับตรงนี้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องมองเลยคือเพื่อที่จะเข้ารอบ qualification ของโอลิมปิกให้ได้เราจะต้องอยู่ในอันดับ ยี่สิบห้า อันดับนะคะ ดังนั้นเนี่ยแกก็เลยมองว่าสิ่งสำคัญคือเราอาจจะต้องดูว่าเราสามารถสะสมประสบการณ์ในการแข่งขันตรงนี้นะคะได้มากน้อยขนาดไหนก็จะเป็นตัวกำหนดค่ะ
で、あとちょっと付け加えて、
はい。
スリービーエルタイランド、これができたことによって、あのそれまで触れられなかったような世界のトップ選手との、あの交流がこれから始まりますと。
อืม
これによって劇的にあのタイのスリーエックススリーのレベルはあの上昇するでしょうと。
ค่ะ
はい。
แล้วก็ขอเสริมตรงที่ว่าด้วยการจัดลีกเอ่อ ทรี บี แอล Thailand ขึ้นที่ประเทศไทยตรงเนี้ยค่ะ นักแข่งชาวไทยน่าจะมีโอกาสได้สัมผัสกับนักแข่งขันชาวต่างชาติที่มีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็น่าจะช่วยยกระดับนะคะในเรื่องของความสามารถของนักกีฬาไทยให้ได้เอ่อขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
อ๋อก็เดี๋ยวผมขอฝากด้วยนะครับว่าการแข่งขัน สาม บี แอล Thailand ครั้งนี้เป็นครั้งยิ่งใหญ่จริงๆในเรื่องของการแข่ง สามคูณสาม ระดับอาชีพของเรานะครับโดยที่เราเชิญนักแข่งระดับโลกเข้ามาเนี่ยจำนวนมากและเป็นนักแข่งระดับโลกที่มีฝีมือระดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับรวมกับนักแข่งไทยที่เราคัดเลือกขึ้นมาเนี่ยเป็นนักแข่งที่เก่งเก่งมากนะครับงั้นดังนั้นเนี่ยความมันในเรื่องของการแข่งเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับมาเชียร์กันนะครับว่า สามคูณสาม ไทยแลนด์ของเราเนี่ยจะมันขนาดไหนครั้งแรกเนี่ยจัดที่ราชประสงค์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับในวันที่ห้าวันเสาร์ที่ห้าเดือนนี้ที่จะถึงนี้แล้วสนามสองนะครับอยู่ที่เสาชิงช้าวันที่สิบสองนะครับสิบเก้าและยี่สิบหกที่เสาชิงช้านะครับแล้วปิดเพลย์ออฟที่สยามสแควร์นะครับอยากให้ทุกๆท่านนะครับมาชมนะครับเป็นความมัน สามคูณสาม เรียกได้ว่าไม่ควรพลาดเลยครับผม
คิดว่าจะส่งผลต่อนักกีฬาของไทยยังไงบ้างครับสำหรับรายการนี้
เดี๋ยวประธานแล้ว
あ、僕えーそうだな。まず、あの、まあ、タイはあの観光都市として世界中との交流がもうすでにあるのは知ってるんですけども、あのスポーツにおいての、えー世界との交流がもう劇的に増えると思いますと。で、まあ、特にあの我々はそのプロフェッショナルリーグの中でもあの世界で一番高い、えーポイントを獲得できるリーグなので、実は今回あの他の契約があって参戦できなかった、えープロ選手もひゃく名以上いて、だからもう今後はもう参加したいという人が殺到するような世界でも有数のえープロフェッショナルリーグになると思います。
ค่ะ
はい。
ก็ต้องบอกว่าแต่เดิมอะนะคะประเทศไทยเราเองอาจจะขึ้นชื่อในฐานะเมืองของการท่องเที่ยวแต่ว่าหลังจากนี้ค่ะด้วยการจัด ทรี บี แอล Thailand ขึ้นเนี่ยน่าจะทำให้มีนักท่อง นักแข่งขันนะคะนักกีฬาจากต่างชาติมาเข้าร่วมเป็นจำนวนมากก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนกันขึ้นระหว่างนักแข่งไทยแล้วก็นักแข่งต่างชาติค่ะดังนั้นเนี่ยมองว่าหลังจากนี้นะคะในเรื่องของระดับความสามารถความฝีมือของนักกีฬาไทยของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่ามีนักกีฬาจากต่างชาติที่ฝีมือดีๆค่ะเป็นอันดับ top ๆเลยเนี่ยที่ทำสัญญากับเราอยู่แต่คราวนี้ไม่สามารถเข้ามาร่วมได้นะคะอีกหลายร้อยท่านเลยเป็นร้อยท่านเลยดังนั้นนะคะหลังจากนี้คิดว่าน่าจะมีนักแข่งขันเก่งๆนักกีฬาเก่งๆมาเข้าร่วมอีกเยอะเลยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าเจ้า ทรี บี แอล Thailand ตรงนี้เป็นลีก Professional ที่น่าจะสามารถจะเก็บ point นะคะเพื่อที่จะไปโอลิมปิกตรงนี้เนี่ยได้ง่ายด้วยนะคะทุกคนน่าจะให้ความสนใจกันอย่างมากหลังจากนี้ค่ะ